สวัสดีค่ะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot ค่ะ วันนี้มิวได้มาทำคลิป Pick a Deck กับหัวข้อที่ว่า เขาสนใจและแคร์ความรู้สึกของเราไหมนะคะ ค่ะเขาคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงอะค่ะ เขาสนใจความรู้สึกของเพื่อนๆและแคร์ความรู้สึกของเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ ค่ะผลการทำนายนะคะก็เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสกับผลการทำนายนะคะ เพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเนาะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับมิวก็ add ไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้นะคะ มิวได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วค่ะ ค่ะ และมิวก็ขอขอบคุณนะคะกับทุกๆการกดไลค์นะคะ กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจให้กับมิวมากๆเลยค่ะ มิวขอขอบคุณนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ มิวอ่าน ไพ่นะคะ ถ้านะคะเพื่อนๆนะคะ ดูคลิปแล้วรู้สึกว่า ชอบการอ่านไพ่สไตล์ของมิวนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ มิวขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของมิวนะคะ มิวขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าการทำนายในวันนี้กันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ และตั้งคำถามภายในใจค่ะว่า เขาคนนั้น สนใจและ แคร์ความรู้สึกของเพื่อนๆไหมนะคะ เขาเป็นห่วงความรู้สึกของเพื่อนๆหรือเปล่า ค่ะ และลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะ นับจากทางซ้ายมือของเพื่อนๆนะคะ deck ที่หนึ่งค่ะ deck ที่สอง deck ที่สามนะคะ สะดุดตาไพ่ deck ไหนสำรับไหนนะคะ ก็เลือกกันได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้ว เราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เขาคนนั้นนะคะ สนใจและเข้าใจ ขออภัยค่ะ เขาคนนั้นนะคะ สนใจและแคร์ความรู้สึกของคุณไหมนะคะ ผลการทำนายนะคะ ก็เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสนะคะ อะไรเป็นพลังงานดีๆก็รับไปนะคะ อะไรเป็นพลังงานลบๆก็ทิ้งไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับ ท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะ เขาสนใจและแคร์ความรู้สึกของคุณไหมนะคะ ก่อนอื่นนะคะมิวขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์นี้ก่อนค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ อัศวินถือเหรียญนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ อัศวินถือดาบค่ะ มาสองอัศวินเลย คุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ พลังงานของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์ ห้าดาบนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แปดไม้เท้าค่ะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ พัฒนาได้ช้ามากเลยค่ะ พัฒนาได้ช้ามากเลย แต่ก็มี passion ต่อคุณนะคะ คุณอยากได้ความสัมพันธ์นี้ ค่ะ และตัวคุณเองนะคะ คุณก็สับสนเหมือนกันเลยค่ะ คุณสับสนกับตัวของเขาคนนั้นนะคะ ค่ะ ว่าเขาคนนั้นนะคะจะเอายังไงกับคุณนะคะ แต่ตัวคุณเองค่ะ คุณอยากจะเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ใน กับเขาในครั้งนี้นะคะ ค่ะพลังงานของคุณนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์ก็คือว่า คุณอยากเดินหน้าความสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณเองค่ะ จะสับสนนะคะ ในตัวเขาว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ บางทีนะคะ บางคู่กรณีนะคะ เขาอาจจะมีคำพูด ที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกแย่ก็ได้นะคะ อาจจะ ทำให้คุณกับเขานะต้องมีประเด็นกัน และก็มีปากเสียงกัน เพราะความไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ถึงอย่างไรคุณก็อยากจะ ไปต่อกับเขาอะค่ะ ค่ะ แต่ความรู้สึกนะคะของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้นะคะ เราจะไปกันต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ลองไปดูเด็กอื่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมิวจะถามต่อเลยนะคะว่า และเขาคนนั้นนะคะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงคะ สิบไม้เท้าค่ะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ สิบถ้วยค่ะ ว้าว เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ ราชาถือถ้วยค่ะ เลขหนึ่งใบนะคะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ ราชิขออภัยค่ะ The High Priestess นะคะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ค่ะ มิวคิดว่านะคะ จากหน้าไพ่แล้ว เขาก็ต้อง สนใจแน่เลยค่ะ ว่าคุณนั้นรู้สึกยังไงนะคะ ค่ะ เพราะเขาบอกว่าคุณรู้สึกเหนื่อยนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ แต่ด้วยว่าคุณรักเขามากอะค่ะ เขาคือคนที่คุณรักนะคะ คุณรักเขาจริงๆ ถึงแม้ว่าคุณกับเขานะคะ จะมีประเด็นกันไปนะคะ จะมีความไม่เข้าใจกันนะคะ แต่เขาก็ เหมือนประมาณว่า ถึงคุณกับเขาจะมีปากเสียงกันมี ความเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะนะ แต่ถึงยังไงคุณก็รักเขาอืมอันนี้อาจจะคิดเข้าข้างตัวเองนิดนึงนะคะ หรือ ว่าคุณรักเขาจริงๆนะคะ <laughs> ค่ะ และเขาบอกว่าเนี่ยค่ะ The High Priestess นะคะ ตัวคุณเองอะค่ะ คุณด้วยความที่คุณรักเขาค่ะ บางครั้งนะคะ บางคู่ บางคู่กรณีค่ะ เขาบอกว่าคุณอะ ไปให้ อาอาจารย์นะคะ ช่วย ทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับความรักอะค่ะ เกี่ยวกับเขาด้วยค่ะนะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถามว่าเขาสนใจความรู้สึกของคุณไหม เขาสนใจนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เขาก็คงไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณนั้นเหนื่อย ในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าการที่ว่าคุณเหนื่อยก็เพราะว่าคุณรักเขานะคะ ค่ะ ในเมื่อเขาสนใจความรู้สึกของคุณแล้วเนี่ย เขารู้ว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ และเขาคนนั้นจะ take action อย่างไรคะ หกไม้เท้านะคะ อืม เขาจะ take action อย่างไรคะ Temperance นะคะ เขาแนวโน้มนะคะ เขาจะ take action อย่างไรคะ แปดถ้วยนะคะ ว้าว เขาจะ take action อย่างไรต่อไปคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ อืม ค่ะ แนวโน้มนะคะ เขาจะ take action อย่างไรนะคะ ค่ะ จากหน้าไพ่แล้วนะคะ มิวอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่เอาใจใครค่ะ เขาบอกว่าการ take action ของเขาก็คือ เพราะเขารู้ใช่ไหมคะว่าคุณเหนื่อยในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เขาจึงจะมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ มีความสุขร่วมกันกับคุณนะคะนะ เขาจะมาเยียวยาดูแล หัวใจและความรู้สึกของคุณค่ะตอนนี้นะคะ ถ้าคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันนะคะหรือมีความห่างเหินกันทางด้านความรู้สึกอะค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ เขาจะกลับมาเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเขาอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะเขาจะเดินทางมาหาคุณค่ะ ตอนนี้เขากำลังคิดว่า เขาจะเดินทางมาหาคุณเนี่ยเขาจะต้อง เหมือนประมาณวางแผนการเดินทางค่ะ ค่ะผลการทำนายของ deck ที่หนึ่งนะคะเขาคนนั้นนะคะเขาสนใจความรู้สึกของคุณนะคะและเขาก็แคร์ความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ ค่ะผลการทำนายก็ออกมาดีมากๆเลยนะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันค่ะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่สองนะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เขาสนใจและแคร์ความรู้สึกของคุณไหมนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าคนที่คุณถามถึงอะค่ะเขา สนใจนะคะเขาเป็นห่วงเป็นใยเขาแคร์ความรู้สึกของคุณหรือเปล่านะคะ ผลการทำนายนะคะก็ไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสค่ะเพราะเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะเขาสนใจและเขาแคร์ความรู้สึกของคุณหรือเปล่านะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวขอดูความรู้สึกของคุณนะคะที่มีต่อความสัมพันธ์นี้ก่อนค่ะ ความรู้สึกของคุณนะคะที่มีต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณรู้สึกอย่างไรคะ เด็กถือถ้วยนะคะอืม ความรู้สึกของคุณนะคะพลังงานของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์นะคะ ราชาถือดาบค่ะว้าว ความรู้สึกนะคะของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์นะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ เลขหนึ่งใบนะคะ พลังงานของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์คุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ห้าถ้วยนะคะอืม พลังงานของคุณนะคะความรู้สึกของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คือว่า เด็กถือถ้วยนะคะคุณชอบเขานะคะ คุณชอบเขาชอบเขามากๆเลยล่ะค่ะนะ แต่ว่า ราชาถือดาบนะคะแต่เขาคนนั้นนะคะเขาทำตัวแบบเย็นชากับคุณนะคะนะ คุณอยากให้เขานะคะหยิบยื่นความรู้สึกนะคะว่าเขานั้น รักคุณชอบคุณนะคะอยากให้เขาแสดงถึงความรู้สึก อ่าแบบแนวโรแมนติกบ้างอะค่ะแต่คุณไม่เคยได้รับจากเขาเลยค่ะเนี่ยห้าถ้วยนะคะ คุณ คุณชอบเขานะคะ เขาเย็นชากับคุณคุณอยากได้ความรักจากเขาแต่เขา ไม่ได้ แสดงออกนะคะ ถึงความรู้สึกว่าเขาพิศวาสเสน่หา หรือว่าเขา เขารักคุณนะคะ จึงทำให้คุณนั้นรู้สึกแบบ ผิดหวังอะค่ะ คุณอยากได้ความรักจากเขาแต่คุณก็ไม่ได้อะค่ะนะ อันนี้คือพลังงานของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะความรู้สึกของคุณก็คือว่า คุณ อยากได้ความรักจากเขาแต่คุณ ไม่ได้อะค่ะ เขาไม่ได้แสดงออกให้คุณได้รับรู้ถึง ความรักหรือความรู้สึกที่โรแมนติกเลยค่ะนะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะและเขาคนนั้นนะคะเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงคะ เขาสนใจความรู้สึกของคุณไหม คนสนใจก็จะต้องรู้ใช่ไหมคะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงคะ Temperance นะคะอืม The Lover ค่ะว้าว เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ แปดดาบนะคะ เขาสนใจความรู้สึกของคุณไหมคะเนี่ยอีกหนึ่งใบนะคะ สองเหรียญค่ะ ค่ะเขาสนใจความรู้สึกของคุณไหมนะคะจากหน้าไพ่อะค่ะมิวคิดว่าเขาสนใจความรู้สึกของคุณนะคะเพราะจากหน้าไพ่แล้วเขารู้ค่ะ เขาบอกว่า คุณเองนะคะอยากให้เขาอะค่ะมาเยียวยาความรู้สึกของคุณนะคะ ค่ะ คุณขออภัยค่ะ คุณอยากให้เขาแสดงออกซึ่งความรักนะคะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เขาปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองว่าเขานั้น ชอบคุณรักคุณนะคะ เขาปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองนะคะ ก็คือว่าไม่ได้มอบความรู้สึกให้กับคุณนะคะ คุณจึงไม่ ไม่รู้อะค่ะว่าเขานั้นรักคุณไหม นะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่ามี สองเหรียญมาขยายนะคะทำให้คุณไม่แน่ใจอะค่ะว่าเขานั้นรู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ ตอนนี้ค่ะ เขารับรู้นะคะ เขาสนใจค่ะ เขาจึงได้รู้และรู้ดีด้วยค่ะว่า คุณเองอะค่ะ อยากให้เขานั้นมาดูแลหัวใจของคุณนะคะ อยากให้เขามาแสดงความรู้สึกเหมือนเป็นคนรักกันนะคะ เพราะว่าคุณไม่เคยได้รับจากเขาทำให้คุณนั้นไม่แน่ใจในตัวเขาใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ ในเมื่อเขาสนใจความรู้สึกของคุณนะคะ เขาจึงได้รู้ว่าคุณรู้สึกอย่างนี้นะคะ และเขาจะ take action อย่างไรต่อไปคะ เขาคนนั้นนะคะจะ take action อย่างไรต่อไปคะ The Empress ค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ ว้าว เขาจะ take action อย่างไรต่อไปคะ หกดาบนะคะ เขาจะ take action อย่างไรต่อไปคะเนี่ย อีกหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเมลจัดไพ่ใหม่นะคะ แปดเหรียญค่ะพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะคะ อือหือ deck ที่สองนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ เขาจะ take action อย่างไรนะคะ จากหน้าไพ่แล้วนะคะ มิวอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่เอาใจใครค่ะ เขาบอกว่าด้วยความที่ว่าคุณนั้นคือตัวจริงของเขานะคะ และเขาก็คิดว่า คุณนั้นคือ คู่เนื้อคู่ของเขานะคะ เป็นคู่ของเขาในชาตินี้นะคะ เป็นคู่ที่จักรวาล จัดสรรให้คุณกับเขาได้มาพบกันได้มาดีลกันได้มา สานความสัมพันธ์กันนะคะ เขาบอกว่าเนี่ย ถ้าเขาอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณค่ะ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ห่างไกลกันนะคะ ในชีวิตของเขา เขาก็อยากมีคุณ อยู่ในชีวิตของเขาอะค่ะ ดังนั้นนะคะ ด้วยความที่ว่าเขา แคร์ความรู้สึกของคุณนะคะ เขาจะมา ดูแล คุณให้มากขึ้นนะคะ ก็คือว่าจะมาเติมความรู้สึกให้กับคุณนะคะ ในที่นี้ก็คือว่าความรู้สึกที่ว่า เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาเองนั้นก็มั่นคงต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คือว่าเขารักคุณเหมือนกันนั่นแหละ ค่ะ ผลการทำนายของเด็กนี้นะคะ เขานะคะสนใจนะคะ แล้วก็แคร์ความรู้สึกของคุณมากๆเลยค่ะ ที่ผ่านมานะคะ เขาอาจจะไม่ได้ อ่า สนใจนะคะหรือแสดงออกถึงความ รักที่โรแมนติกอะค่ะต่อจากนี้ไปนะคะโดยความที่ว่าเขารักคุณนะคะ ดังนั้นนะคะเขาจะมา ใส่ใจดูแลคุณให้มากขึ้นนะคะ ค่ะ มิวก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะกับ deck ที่สองนะคะและขอเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะวันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่สามนะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เขาสนใจและแคร์ความรู้สึกของคุณไหมนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ยค่ะ เขาสนใจนะคะและเขาเป็นห่วงความรู้สึกของคุณไหมเขาแคร์ความรู้สึกของคุณหรือเปล่านะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวขอดู ความรู้สึกของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์นี้กับเขานะคะ พลังงานที่คุณมีต่อความสัมพันธ์นี้ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณรู้สึกยังไงนะคะพลังงานของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์นะคะ คุณรู้สึกยังไงพลังงานของคุณเป็นยังไงคะตอนนี้ สี่ถ้วยนะคะ พลังงานของคุณที่คุณมีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาคุณเป็นยังไงคะเนี่ย สี่เหรียญนะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะพลังงานของคุณเป็นยังไงคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ และอีกหนึ่งใบค่ะ ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรคะ ห้าดาบนะคะ ค่ะพลังงานของคุณนะคะที่มีต่อความสัมพันธ์นะคะและความรู้สึกของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์ก็คือว่า สี่ถ้วยนะคะตอนนี้ค่ะ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่ากำลังนอยเขาค่ะคุณน้อยใจในตัวของเขานะคะ ค่ะเพราะว่าเขาคนนั้นนะคะ เขามักจะอยู่ในโลกส่วนตัวค่ะนะคือเขาไม่สนใจคุณนะคะเขาจะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของเขานะคะ เมื่อคุณนะคะอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากจะเข้าหาเขาอะค่ะ เมื่อคุณเข้าหาเขานะคะถ้าคุณติดต่อสื่อสารกันนะคะหรือคุณพูดคุยกันนะคะ คำพูดของเขาอะค่ะทำให้คุณนั้นรู้สึกเสียใจนะคะ เป็นคำพูดที่ทิ่มแทงความรู้สึกของคุณมากๆค่ะเป็นห้าดาบนี่นะคะ พลังงานของคุณนะคะความรู้สึกของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์นี้ก็คือว่าคุณน้อยใจเขานะคะที่เขาไม่สนใจคุณนะคะเมื่อคุณเข้าหาเขาคุณกลับ ได้ยินคำพูดที่มันทิ่มแทงความรู้สึกของคุณทำให้คุณนั้น ต้องเสียใจอะค่ะ อืมถ้าพลังงานของคุณนะคะความรู้สึกของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์นี้ต่อเขาเนี่ยค่ะ ถ้าคุณเป็นอย่างนี้ก็ไปกันต่อนะคะถ้าไม่ใช่ก็ลองไปดูเด็กอื่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมีจะเข้าคำถามต่อไปเลยนะคะและเขาคนนั้นนะคะคิดว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ เขาคนนั้นนะคะเขาคิดแล้วขออภัยค่ะเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะตอนนี้ ห้าไม้เท้านะคะ เขาคนนั้นนะคะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไง หกดาบนะคะว้าว เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ฮะไอ้ขออภัยกับเก้าดาบนะคะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงคะเนี่ย The Hermit นะคะอืมตอนนี้นะคะเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ ค่ะจากหน้าไพ่แล้วนะคะเขาบอกว่าตัวคุณเองอะค่ะ คุณเองคุณก็ไม่ยอมเขาเหมือนกันนะคะคุณก็โมโหเขาเหมือนกันนะคะ ที่คุณ มีประเด็นกันนะคะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ คุณเองคุณก็ไม่พอใจในตัวเขาเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ค่ะคุณนะคะ อยากเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ หกดาบนะคะคุณอยากจะ ทิ้งปัญหาทั้งหมดแล้วนะคะเพราะตัวเขาเองอะค่ะเขาเขารู้นะคะว่าเขาทำตัวไม่น่ารักนะคะ ทำให้คุณนะคะเครียด นะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะคุณจึงได้นิ่งเงียบไปจากเขาเหมือนกันนะคะก็คือว่าปกติแล้วคุณอาจจะติดต่อกับเขาตลอดเวลานะคะแต่เมื่อติดต่อกับเขาแล้วคุณได้ยินคำพูดที่ไม่น่ารักจากเขาค่ะหรือว่าเขาแสดงพฤติกรรมไม่น่ารักกับคุณนะคะ คุณก็ เลยเงียบไปจากเขาเพราะว่าตัวคุณเองคุณก็ไม่อยากอยู่กับความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ ค่ะจากหน้าไพ่แล้วนะคะเขาสนใจความรู้สึกของคุณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมิวจะดูต่อนะคะแล้ว เขาคนนั้นเขาจะ take action ยังไงคะ ในเมื่อเขา รู้ว่าค่ะว่าคุณรู้สึกอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณไม่พอใจตัวเขาเนี่ย เขาจะทำยังไงต่อไปคะ สองดาบนะคะ เขาจะ take action ยังไงคะเนี่ย ห้าเหรียญนะคะ เขาคนนั้นเขาจะ take action ยังไงคะเนี่ย The Lover ค่ะ อืม หนึ่งไม้เท้านะคะ ว้าว แนวโน้มนะคะ เขาจะ take action ยังไงนะคะ ต่อไปอะค่ะ จากหน้าไพ่แล้วนะคะ เขาบอกว่า ความรู้สึกของคุณนะคะ ที่คุณนะคะจะเดินหันหลังจากเขานะคะ คุณจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ เพราะเขาทำตัวไม่น่ารักกับคุณเนี่ยค่ะนะ สองดาบนะคะ ตัวเขาเองอะค่ะ เขาบอกว่าการ take action นะคะ เขาก็ยังลังเลใจอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงนะคะ คุณจะปฏิเสธเขาหรือเปล่า เขาก็ไม่รู้อะค่ะ และในที่นี้นะคะ เขา ก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าหาคุณแล้วคุณจะปฏิเสธเขาหรือเปล่านะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ การ take action ของเขาก็คือว่าเนี่ยด้วยความที่ว่าเขารักคุณนะคะ เขาอยากให้คุณกลับมาเป็นคนรักของเขานะคะ ดังนั้นนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ เขาจะมาขอเริ่มต้น กับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ อืม ค่ะสำหรับเด็กที่สามนะคะ เขาเข้าใจความรู้สึกของคุณไหมนะคะ เขาสนใจไหมนะคะ ค่ะ เขาก็ต้องสนใจแหละค่ะว่าคุณนั้นรู้สึกอย่างไรนะคะ แต่ในที่นี้นะคะ เขาอาจจะ สนใจแต่ว่าเขาไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ค่ะ ว่าคุณตอนนี้คุณกำลังนอยเขานะคะ ค่ะ เขาก็คิดว่านะคะ คุณนั้นโกรธเขา ตอนนี้คุณโกรธเขาไปแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ การ take action ของเขานะคะ เขาจึงบอกว่า ถามว่าเขาแคร์ความรู้สึกของคุณไหม เขาก็แคร์นะคะ และเขาก็แคร์ความรู้สึกของตัวเองด้วยก็คือว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าเขา กลับมาในความสัมพันธ์นะคะมาขอเริ่มต้นกับคุณใหม่คุณจะ ยินดีต้อนรับเขาไหมเขาไม่สนใจค่ะเขาบอกว่าถ้าเขารักคุณอยู่นะคะในเมื่อเขารักคุณอยู่เขาจะมาขอเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้กับคุณใหม่คุณจะปฏิเสธกับเขาก็แล้วแต่คุณประมาณนั้นนะคะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับ deck ที่สามนะคะเขาคนนั้นนะคะเขาสนใจความรู้สึกของคุณนะคะถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจอย่างท่องแท้นะคะว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ค่ะ แต่เขาก็แคร์ความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ และก็แคร์ความรู้สึกของตัวเองด้วยก็คือว่า ด้วยความที่เขารักคุณนะคะและเขาทำตัวไม่น่ารักเนี่ยเขาก็จะเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะต้อนรับเขาหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะคะประมาณนั้นแต่เขารักคุณเขาก็ต้อง กลับเข้ามาค่ะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่คุณนะคะใช้ดุลพินิจคิดเอาเองนะคะถ้าคุณยังรักเขาอยู่ถ้าเขากลับเข้ามาคุณให้อภัยได้ก็ให้อภัยนะคะ ค่ะแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ไหวกับพฤติกรรมของเขาแล้วนะคะคุณจะไม่รับ เขาให้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะอยู่ที่คุณค่ะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย